เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ศึกกระชับมิตรทีมชาติ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับทีมชาติไอร์แลนด์เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสาม เกม เสมอ สอง เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สี่สิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ เก้า เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบเก้า ประตู เสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์ ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สี่ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู สอง ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติไอร์แลนด์จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะจบที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะชนะทีมชาติไอร์แลนด์ด้วยผลสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ